จริงๆคุณเป็นเป้าหมายเพราะสองเรื่องอ่ะ
เพราะสองเรื่อง
ใช่ ก็อย่างที่คุณรู้ว่า ผมก็ฟังมาจากคนอื่นอีกทีอะแต่ว่านั่นแหละก็เป็นคนของเขาแหละ ก็อย่างที่คุณรู้ว่าคริสเตียนเขามีทางเลือกใช่ไหมระหว่างกาแล็กซี่กับคุณอะ
อือฮึ
สุดท้ายแล้วคุณรู้ว่าเขาเลือกกาแล็กซี่ใช่ไหม
เอ่อเรื่องนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันไม่รู้ค่ะ
เอ่อกาแล็กซี่นะเขาให้ทางเลือกคริสเตียนระหว่าง ออกจากกาแล็กซี่แล้วก็ มีชีวิตรอดต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตของเขาไปกับอีกอย่างหนึงก็คืออยู่ในกาแล็กซี่ต่อแต่ว่าห้ามยุ่งกับคุณอะ
อือฮึ อันนั้นดิฉันทราบค่ะ
อ่าใช่แต่ว่าเขาเลือกกาแล็กซี่ใช่ไหม นั่นแหละเขาเลือกกาแล็กซี่เขาเลือกที่จะอยู่ลุยกับกาแล็กซี่ต่อแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาทำไม่ได้อะ
แล้วตรงนั้นมันมีดิฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไงคะ
เขาก็เลย มันเคยมีแผนหนึ่งออกมาจากพวกเขาว่า เขาจะจับคุณไปนะแล้วก็เขาจะได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเนี่ย
อือฮึ
ได้ทั้งทำคุณแทนลิกเลยใช่ไหม แล้วก็ได้วัด ความภักดีของคริสเตียนจริงๆด้วยเนี่ยเขาจะให้คริสเตียนเป็นคนทำร้ายคุณ
โอเค
เอ่อ ลูกค้า ให้ฉันเห็นหน้านายหน่อยได้ไหมเพื่อน เออ
พอใจยัง
ลุ้นเหลือเกิน โห เอาจริงนี่นายกล้ามาที่นี่เลยเนี่ย
จริงทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหนก็รู้นี่ยังจะให้ถอดอีก
โอ้ ย
ฉันจะรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อรูเลอร์
รับอีหยังครับ
มาเป็นบ่อยแล้วเหรอเนี่ย
มาสมัครงานกับคุณบิยอนนะ
ขออะไรกระแทกปากหน่อย
เหรอ
ใช่แล้วกระแทก
ครับ
นี่มัน
ปากนะออกมาสิวะ
ก็มาดีครับ
ก็มาสีวะไอเวน
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
เอ่อรูเลอร์
อ๋อล้อเล่นนะล้อเล่นเอ้าพอดีสนิทกันนะโทษที ลืมตัวไปหน่อยนะ
อืม
ใจเย็นครับใจเย็น
หยิบโทรศัพท์ทีหนึ่ง
กลัวที่ไหนเนี่ย ทำไมมันนั่งไม่ได้อะ
เอ่
ตัวนั้นนั่งไม่ได้ครับ
อ
มันรู้สึกมัน มันน่วงหน่วง
ผมก็นั่งไม่ได้ตัวนั้นแต่ตัวอื่นนั่งได้ครับ
อ่ะ
เฮ้ยจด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 
ฮะ
จด
คุณรับเด้ ฉันเป็นพ่อครัวเอ้ยคุณเป็นพ่อครัวหรือฉันเป็นพ่อครัว
มีน้ำส้มเลยครับ
แม่ครัวหรือเปล่า
งง แม่ครัวเออ
เออคุณคุณผู้ชายเอ่อจะรับ
สวัสดีครับคุณจอห์นสมิธ
ดีครับ
แซลมอนสเต็กนะคะ
นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
อ่าคุณจอสวัสดีครับ
เราไปนั่งโต๊ะประจำกันดีไหมถึงนั่งให้ทุกคน
เฮ้ นายอ่ะ
นั่งก่อนเลยฮะหาที่นั่งได้เลย
นั่งไม่ได้อะดี
ไปโต๊ะไปโต๊ะเดิมก็ได้นะ
ทำไมครับ
สวัสดีนายชื่ออะไร
โอ้ตรงนี้นั่งได้แล้ว
หืม
คุ้นคุ้นหน้านะ
เหรอฉันไม่รู้จักนายนะ
อืมแต่ฉันรู้จักนายนะ
เอาบ่อยให้ไปรับอะไรลูกค้าอยู่นี่
ไม่บอกนะว่านายรู้จักฉันที่ชื่อว่าเบนน่ะ
ใครเหรอเบนน่ะ
อยากแตกก็แหกปากดีครับฮัลโหล
เออจะลงขอดูบัตรประชาชนดิขอดูบัตรประชาชนดิ
ขอดูบัตรประชาชนนายหน่อยสิ
อากาศก็ไม่หนาวทำไมอยาก
นายเป็นตำรวจหรือไง
ฮัลโหล
ฉันไม่ใช่หรอก
ก็ในนี้มันต้องตรวจบัตรก่อนเข้าร้านน่ะ
รูเลอร์รูเลอร์ฉันว่าตรงนี้มันร้อนแปลกๆอ่ะในตั้งอุณหภูมิอะไรไว้หรือเปล่าอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่มันมาดูให้หน่อยมาดูให้หน่อย
อยากเจ็บแขวก็เดินมาแอลดีครับ
ฮะ
ทำไมนายต้องปิดหน้าตาด้วย
ไฟแดงไฟแดง
เอาไป
โอ้ย
ฉันเป็นหวัด
สั่งอาหารเนี่ยถูก
เออรับออเดอร์หน่อยดิเฮ้ยนายน่ะปิดหน้าปิดตาออกมาข้างนอกดิ
ออกมานี่หน่อยดิ
เอ่อช่างเซคะต้องการอะไรคะ
นายเนี่ยจะกินข้าวจริงไหม
นั่งนานแล้วเนี่ยขอน้ำส้มแก้ว
ออกไปจาก
เออคุณอยากรับประทานอะไรดีคะ
มาดิ
น้ำส้มครับ
น้ำส้มโอเคค่ะเออแล้วคุณผู้ชายแล้วคุณร็อกเกิลคุณอยากทานอะไรคะน้ำส้มใช่ไหมคะสักครู่นะคะ
ครับชื่นใจชื่นใจ
ขอสายน้ำผึ้งนะครับ
ได้ค่ะ
อยากได้สายเลือดนะครับอยากได้สายย่างครับมีไหมครับสันเกลือ
จะไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปฉีดคนเสื้อเหลืองครับ
เนี่ยเราก็โถดอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวก็ได้แผลหรอกเดี๋ยวก็ได้
โอ้โหดตลอด
หนีไปรักษาตัวนานเกินผมก็คิดถึงแย่เลย
ไปไปนายปิดหน้าปิดตาเนี่ยนายเข้าไม่ได้นะ
โอเค
เฮ้ยไอหมอหน้าจืดนั่นมันไปไหนแล้ววะ
Hi girl Jackson
รีบไปไหนหรือเปล่า
ฮะ
หืม
เขาไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเขาแค่ลูกค้าคนหนึ่งอะเจลม
ไม่ชอบหน้า
I can't sit down, so I'm leaving.
ใช่ฉันมาเป็นพนักงานกับ
นั่นแจ็คสันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ผมคิดถึงเขาจังเลย
ทำไมเหรอ
แฮปปี้คิดถึงเดซี่เหลือเกินเลย
เอา
ฉันรีบโทษที
ถ้าขึ้นรถนะยิงเลยนะ
ขึ้นรถยิงนะ
เฮ้ย
เอาสิ
ลง
เอาแล้ว Hey my friend friendly friendly
ยิงเลยสิ
ใจเย็นฮะ
Baksida, Baksida.
บักซิดา No I'm not บักซิดา you บักซิดา
ไม่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
เขายิงกันเขายิง
เฮ้ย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 
เขายิงกันครับเขายิงกัน
เขายิงกัน
เขายิงกันว้าว
เชี่ยแมน
จัสตินเกิดอะไรขึ้น
ชิบหายละแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้เจ็คสัน he shot them.
ช็อตไฟ
แดง
แบลลี่แบลลี่ตามตามตามจัสตินไปตามจัสตินไป
พี่ได้ข่าวไหม
Quickly, quickly.
จัสตินอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ พอดีพอดี
มันเกิดอะไรขึ้น
พอดีเลยเขามาที่ร้านแล้วพวกกาแล็กซี่มาพอดีน่ะแล้วตอนนี้ฉันต้องทำไง
ทำตัวปกติซะเหมือนไม่เคยมีเขาอยู่บนโลก
ใจเย็นฮะ
เอ่อสวัสดีค่ะคุณแฮปปี้
อ้าวสวัสดีฮะอ้าวคุณอิซาเบลล่าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่เคยเห็นในชุดอย่างนี้เลยฮะ
พอพอดีฉันมาทำงานพาร์ทไทม์นะคะ
อ๋อพาร์ทไทม์ โอ้แฮปปี้เดินมาถึงแฮปปี้เดินมาถึงร้านเนี่ยแฮปปี้น้ำตาร่วงเลย
อ๋อที่ฉันเข้าใจค่ะงั้น
แฮป แฮปปี้คิดถึงคุณเดซี่
เออ เออดิฉันว่าเรากลับเข้าร้านกันดีกว่าค่ะ
ใช่ฮะแฮปปี้ว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
ไปหาเดซี่กันดีกว่า
ไปหาที่ไหนล่ะ โอ้ ขนาดแฟนอย่างแฮปปี้ยังไม่รู้เลย
เป็นเป็นไงบ้าง
นะ
เป็นอะไรอะ
มีมีอะไรเกิดขึ้นไหมในวอตำรวจมีอะไร
ไม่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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ทำตัวธรรมดาซะ อิซาเบล
โอ้โหปากยังแซ่บ
He's got a knife, he's got a knife, he's got a knife. Help me, help me, help me.
อะไร
He's got a knife, help me.
ฮาร์เปอร์บอกให้เขาเก็บปืนด้วย
Chris, help me.
อะไรมันบอกอะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงไงเดี๋ยวมา
อะไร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 
เออคุณช่างเซค่ะเออน้ำส้มของคุณได้แล้วค่ะ
โอ้ไม่กินแล้วฮะเสียลม
อืมมันทำมาแล้วค่ะ
The one in the brown jacket.
คุณเล่นทิ้งร้านคุณไปไหนก็ไม่รู้อ่ะผมยืนรอเมนู
แบบ
ลงกินน้ำส้มแล้ว
คุณอิซาเบลล่าทิ้งร้านเหรอฮะ
โหขนาดผบยังมาหางานเสริมช่างช่างอย่างเราเอี้ยมีใคร
เอ่อ คุณอิซาเบล
ค่ะ
รับ
แป๊บนึงนะ
รับจ็อบเสริมอะไร
ได้
อ๋อพอดีพักงานสามวันนะคะก็เลยมาหางานพาร์ทไทม์ทำ
โอ้เอาจานเปล่าเลยแฮปปี้
เออมีสติ๊กเอามาฉันอย่างเนี่ย
ให้ตายไม่คุณตาเลย
อ่าต่อไปฟิเลมินยอนอีกหนึ่งชิ้นจะเป็นของคุณ
อ๋อ
ยีรุโตะ
ไม่
เขาเขา
ฉัน
อีเอาด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ฉันไม่คุ้นตา
ไม่บอกทีเดียว
ฉันก็นึกว่านายใส่ไปสองชิ้นพร้อมกันน่ะ
เอ้าเห็นว่าเป็นของช่างเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้
โอเค
โอ้จะได้กินวันไหนเนี่ย
ใจเย็นนะคะมันเป็นศิลปะของแฮปปี้
ใครอะเป็ด
ขอบคุณฮะเก็บตังค์ที่ช่างวอลเกิลเลย
ได้เลยเอ่อวอลเกิลเอาเลยนะ
โอ้ครับว่าไง
โอ้ยพื้นที่ห้องสลายเช่าเลย
น้ำส้ม
อืมคุณจอนเขาเรียกคุณไปคุยเรื่องอะไรอะคะ
ฮะผมเหรอ
ใช่ค่ะฉันเห็น
อ๋อ
มีตอนหนึ่งที่เขาเรียกคุณออกไป
ที่งานศพเหรอ
ไม่ค่ะที่คราฟบาร์น่ะ
ที่ครับบาร์แป๊บนึงนะเอ่ออ๋อเรื่องกฎหมายต่างๆครับเขาสงสัยนะผมเลยตอบให้
เขาไปถามคุณเนี่ยนะ
ใช่
คุณคุณมั่นใจเหรอคะ
ก็นิดนึงครับเขาทำผิดพลาดบางอย่างไปนะใช่อ่าถ้าคุณคิดว่าผมโกหกก็เขาอ้าวแล้วคุณเอมม่าไม่เจอตั้งนานถ้าเกิดว่า
เอาเอมม่า
โอ้ยผมไม่เจอเขาเลย
เอ้ยเดี๋ยวสักครู่นะ
ค่ะ
ฮัลโหลแบลลี่อยู่กาลาชรีบมาได้หรือยัง
จะไปไหน
ไม่มันมันมีธุระที่ต้องทำน่ะนายจะไปไหน
ไม่เจอเลยคุณเอมม่ามีไหมเนี่ย
เอ่อผมก็มีธุระเหมือนกันนะ
พระเจ้าช่วยนายมีธุระกับใคร
เป็นไงบ้างหมอเช้า
ยังบอกไม่ได้นะ
โอ้สบายดีครับ
มันใช่ธุระของฉันหรือเปล่า
ผมลอง
ไม่ใช่ของคุณ
ทำ research เกี่ยวกับการเข้า
มันเป็นของนายใช่ไหม
ใช่ของผม
เป็นไงบ้างคะ
งั้นงั้นได้
ถ้ามีอะไรเรียกคอได้แล้วก็ถ้าจะไปหาลิกบอกผม
สองวันแล้ว
โอ้
อืมก็กำลังจะไปนั่นแหละ
มีเรื่องต้องคุยกับมันเยอะเลยนะ
คุณหมอเชาจะไปไหนครับเนี่ย
โอเค
อืม
อ๋อที่ผมมีธุระกับคุณอิซาเบลน่ะ
อ๋อครับ
โอเคค่ะคุณหมอเชา
อ๋อคุณเอมม่าน่ะเราลองคุยกันดูสิเขาเป็นตำรวจใหม่อ่ะคุณเอมม่านั่นน่ะ
เอมม่าเดี๋ยวฉันจะคุยกับเธอนะช่วงนี้ฉันพักงานสามวันน่ะก็ยังไงก็ฝากดูแลความเรียบร้อยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดฉันจะใช่ใช่วันนี้วันที่สองน่ะเอ๊ะวันนี้วันแรกเอ๊ะ
วันแรกวันแรกคุณอิซาเบล
อ๋อโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวยังไงฉันติดต่อไปนะเอมม่า
รับทราบค่ะ
โอเคค่ะ
ตู้ขนมพังอะฮะทำไงดี
โรงพยาบาล
ทำอะไรอะคะ
เออเออเปล่าครับช่างมันเถอะก็คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาคุยกับผมอะไรเรื่องจริง
ใช่ค่ะ
เขาทำผมเรื่อง กฎนะอย่างที่ผมบอกคุณไป เขา ก็นั่นแหละถ้าพูดตรงแบบพูดตรงๆพูดจริงๆผม
ค่ะ
กำลังเอ่อ ไม่ใช่กำลังอะผมเป็นมาสักพักแล้วแหละการ คนในเมืองเวลาเขาสงสัยเรื่องกฎเขาจะถามผมกัน แต่ครั้งนี้เขา
คุณมั่นใจใช่ไหมคะ
เขาทำก่อนที่เขาจะถามอะ
เขาทำอะไรอะคะ
เอ่อคุณรอฟังที่ริกพูดแล้วกันนะก็ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังเหตุผลที่จัสตินพูดอะว่าเขาจะทำร้ายคุณทำไม
โอ้ย
เขาได้บอกคุณหรือเปล่าอะ
ก็ ก็บอกค่ะ
เขาบอกว่าอะไรอะ
ก็ มันคล้ายๆกับว่าถ้าเขาทำเด็กไม่ได้เขาก็จะมาทำดิฉันแทน
เอ่อใช่อันนั้นอย่างหนึ่งแล้วก็จริงๆคุณเป็นเป้าหมายเพราะสองเรื่องอะ
เพราะสองเรื่อง
ใช่ ก็อย่างที่คุณรู้ว่า ผมก็ฟังมาจากคนอื่นอีกทีอะแต่ว่านั่นแหละก็เป็นคนของเขาแหละ ก็อย่างที่คุณรู้ว่าคริสเตียนเขามีทางเลือกใช่ไหมระหว่างกาแล็กซี่กับคุณอะ
อือฮึ
สุดท้ายแล้วคุณรู้ว่าเขาเลือกกาแล็กซี่ใช่ไหม
เอ่อเรื่องนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันไม่รู้ค่ะ
เอ่อ กาแล็กซี่นะเขาให้ทางเลือกคริสเตียนระหว่าง ออกจากกาแล็กซี่แล้วก็ มีชีวิตรอดต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตของเขาไปกับอีกอย่างหนึงก็คืออยู่ในกาแล็กซี่ต่อแต่ว่าห้ามยุ่งกับคุณอะ
อือฮึ อันนั้นดิฉันทราบค่ะ
อ่าใช่แต่ว่าเขาเลือกกาแล็กซี่ใช่ไหม นั่นแหละเขาเลือกกาแล็กซี่เขาเลือกที่จะอยู่ลุยกับกาแล็กซี่ต่อแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาทำไม่ได้อะ
แล้วตรงนั้นมันมีดิฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไงคะ
เขาก็เลย มันเคยมีแผนหนึ่งออกมาจากพวกเขาว่า เขาจะจับคุณไปนะแล้วก็เขาจะได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเนี่ย
อือฮึ
ได้ทั้งทำคุณแทนลิกเลยใช่ไหม แล้วก็ได้วัด ความภักดีของคริสเตียนจริงๆด้วยเนี่ยเขาจะให้คริสเตียนเป็นคนทำร้ายคุณ
อือฮึ
แต่ว่า เท่าที่ผมรู้คือคริสเตียน เหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขา ก็เลยพยายามจะหนีอะเขาไม่อยากทำร้ายคุณแล้วเขาก็ ลืมคุณไม่ได้จริงๆสุดท้ายเขาก็พยายามจะหนีไปแต่ว่า เขาหนีไม่รอดอะ ก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกคุณแต่ว่า เขาเลือกกาแล็กซี่แต่เขาทำไม่ได้นะเขาลืมคุณไม่ได้นั่นแหละ เขาก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นอะ นั่นแหละ ก็ตอนแรกเขาเหมือนจะยิงปืนนัดเดียวให้นกสองตัวสุดท้ายแล้วเขาเหลือแค่นกตัวเดียวแล้วตอนนี้ ก็ เขาน่าจะยุ่งกับคุณน้อยลงไม่ก็ แต่คุณยังเป็นเป้าหมายอยู่ดีเพราะว่า ลิกเขาไม่ยอมโผล่หน้ามาสักทีจน จน นั่นแหละพอเขาทนไม่ไหวแล้วก็คง ใช้คุณเป็นตัวล่อในที่สุดอะ
อืมคุณคุณรู้ใช่ไหมว่าทำไมดิฉันถึงพักงานแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตสุดโต่งแบบเนี้ย
อ่า หนีจากพวกเขาอ่ะ
เปล่าค่ะคือ คุณห้ามบอกใครนะ
อืม
คุณสาบานได้ไหม ด้วยเกียรติของคุณนะ
เออผมสาบานครับด้วยเกียรติของ แพทย์น่ะ
เขาให้เวลาฉัน จนถึงงานกาล่าน่ะ
เขานี่คือ
คนที่คุณก็รู้ว่าใครอะ
อ่า เขาให้คุณทำอะไร
หมายถึง
ส่งตัวเล็กให้เขาเหรอ
ก็หมายถึงแผนที่เขามีนะคะ ไม่ว่าเขาจะจัดการกับดิฉันยังไงเขาก็ ให้ถึงแค่หลังงานกาล่าน่ะ
คุณอิซาเบล คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณเป็นเหมือน เอ่อ แม่ของผมนะ เอ่อ คุณต้องไม่เป็นไรอะ
อืมคุณพูดอย่างนี้กับทุกคนที่กาแล็กซี่เขาหมายหัวไม่ได้หรอกค่ะ
ผมเพิ่งเสีย คริสเตียนไปน่ะ อ่า คุณต้องไม่เป็นไรนะ แมรี่รู้เรื่องยังอะ
เขาพอจะรู้แล้วล่ะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอกเขาเหมือนที่ฉันบอกคุณนะเพราะว่าคุณก็ได้ยินจากปากจัสตินวันนั้นเหมือนกับฉัน แล้วการที่ฉันไปทำงานแล้วก็ทุกอย่างให้จัสตินน่ะเขาบอกว่าเขา
คุณควรจะ
พอที่จะช่วยได้แค่ไม่ให้ริก ตายน่ะ
คุณอิซาเบลผมยอม ทำไมต้องเป็นคุณด้วยผมไม่เข้าใจ
เออ ก็
เอ่อ
นั่นแหละค่ะ <laughs> ดิฉันก็พยายามจะใช้ชีวิตให้คุ้มนะทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนะคะ
มัน ต้องมีทางที่
ฉันก็ภาวนาให้มันมีค่ะแต่ดิฉันว่าดิฉัน มันไม่ เอ่อก็ดิฉันค่อนข้างที่ ที่จะหวังว่าคุณจะสามารถช่วยเล็กได้นะ มันเป็นแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
เอ่อ คุณควรจะบอกแพรรี่นะเราจะได้หาวิธี แก้ไขร่วมกันอ่ะมันน่าจะมีทางออกอยู่ที่นะ เอ่อ มันต้องอืมมีสักทางหนึ่งอ่ะ
หมายถึงการที่จะต้องจบชีวิตด้วยงานของตัวเองเนี่ยมันก็ดูไม่แย่นะคุณหมอ
มัน
อ่าเข้ามาแล้ว
เอ่อ
ฉันได้ยินนะนายขำอะไรอะ
ฉันไม่ได้คำนายริก
เหรอ
ใช่นี่นาย ปลอมตัว
ใช่ไง
เออคุณหมอแล้วเรื่องการรักษาเนี่ยดิฉันขอทราบขั้นตอนได้ไหมคะ
อ๋อ เราจะ ตอนแรกเราเลือกที่จะใช้การเอ่อ สะกดจิตถูกไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
จากการ research ของผมตลอดสองวันเนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่าการสะกดจิตมัน เป็น อย่างที่คุณน่าจะรู้ว่ามันเป็นเอ่อการรักษาทางเลือกเนี่ยมันไม่แน่นอนกับคนที่รักษาว่าจะหายหรือไม่หาย
เอาล่ะจีเนียสนายมีวิธีอะไรดีๆล่ะ
เอ่อ ฉันพยายามคิดมาแล้วตลอดสองวันมันก็ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ นายต้อง ควบคุมตัวเองให้ได้แล้วก็สถานการณ์ต่างๆฉันรู้ว่า มันอาจจะฟังดูยากแต่ว่านั่นเป็นทางออกทางเดียวจริงๆเนี่ยเพราะว่า มันไม่มีการรักษาที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคนี้เพราะว่า มันเป็นโรคเกี่ยวกับอ่าจิตใจไม่ใช่ ทางกายภาพนะนายเข้าใจใช่ไหมมันไม่ได้มีปัญหาที่สมองมันเป็นปัญหาที่จิตใจอะดิ ใช่แล้วก็ถึงนายจะไปหาหมอจิตเวชแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าถึงจุดๆหนึ่งที่นาย handle ตัวเองขึ้นมาไม่ได้อีกอะ อาการมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะว่า โรคนี้มันเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยนะซึ่งปัจจัยของที่เขามันคือการที่เขา รับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ได้ถูกไหม ตอนเด็กๆเขานั่นแหละอย่างที่นายรู้ว่านายสุดท้ายแล้วเหมือนนาย handle กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ไหวมันเลยทำให้นายกลายเป็นอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ วิธีการรักษาปกติมันก็คือถ้าเกิดเป็นโรคเนี้ยเขาจะแก้ปัญหาจากจุดที่เกิดขึ้นน่ะ ว่าสมมุติว่าคนคนหนึ่งเป็นโรคสองบุคลิกเพราะว่าเขาไม่อยาก เอ่อไม่อยาก มันเคยมีเคสที่ว่าฉันเคยไปอ่านมามันมีเด็กคนหนึ่งที่ เกลียด การเรียนวิชาเลขมากๆอะ ใช่แต่ว่า
เกลียดเลขสินะ
ใช่เกลียดเลขเกลียดครูคนหนึ่งมากๆเขาไม่ได้เกลียดจริงๆแล้วเด็กคนนั้นไม่ได้เกลียดวิชาเลขแต่ว่า เกลียดครูคนหนึ่งเนี่ยจนมันทำให้เขากลายเป็นโรคเดียวกับนายที่เป็นโรคสองบุคลิกเนี่ยเวลาที่เขารู้ตัวว่าเขาต้องเรียนวิชาเลขเนี่ยทุกครั้งเขาจะ กลายเป็นอีกคนหนึ่งทุกครั้งเลยเนี่ยสิ่งวิธีแก้ที่ง่ายสุดก็คือ ค่อยๆปรับความเข้าใจของเขากับวิชาเลขว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่น่ะมันเป็นครูต่างหากที่แย่ก็คือ นั่นแหละสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ปัญหาต้นเหตุของโรคว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ ให้ตายนะใครอ่ะบอกทีว่าเป็น แบรี่
เออขึ้นรถ
หรือเปล่า
ฉัน ฉันไม่ท้อนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวนะริกขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวนี้ริก ริกขึ้น
คือละ
คุณอิซาเบลเราควรไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ สองคน คุณติดต่อแบรี่ได้ไหมผมติดต่อเขานะ
คุณมีเบอร์เขาไหม
เดี๋ยวนะ มี เฮ้ยไม่มีเบอร์แบรี่หาย ริกนายมีเบอร์แบรี่หรือเปล่า
มี
โอเคนายโทรบอกเขาด่วนๆเลยว่า แย่แล้วล่ะ
รถที่ฉันสะบัดเขาไม่หลุดหรอก
แบรี่เรากำลังแย่
ใช่ไม่มีทางหลุดเลยอะ
เอ่อ มีคนตามพวกเรามาน่ะ อยู่นอกเมืองเกรฟซีด
เราน่าจะหลุดจากพวกเขาแล้วล่ะ แต่ เหมือนเป้าหมายเขาไม่น่าใช่การมาทำอะไรริกในตอนนี้อะเขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็ เอ่อ เขาเลือกที่จะปล่อยริกด้วยซ้ำอะเอาจริงพอชเขามันเร็วมากๆเลยอะ
แต่เมื่อกี้ฉันเห็น
ถ้าเกิดเขาจะ ตามเรามันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยอะ
มีรถไปเสริมนะ นายก็เห็นใช่มั้ย สีขาวน่ะ
ฉันมองไม่ทันอะฉันมองแต่ข้างหลังอะฉันไม่ได้มองข้างหน้าเลย เขาตามเรามาได้ยังไงอะ ตอนฉันออกเมืองมากับอิซาเบลล่าฉันมั่นใจนะว่ามันไม่มีใครตามมา แต่ เท่าที่ผมได้ยินมาคือเขา ล่าลิกกัน มันไม่ใช่แค่ในเมืองอะเขาล่าทุกที่อะ แต่ว่า เราดันไปแจ็คพอตเจอเขาอะ คุณอิซาเบล เออ
คุณควรไปซะ
ขึ้น
แบลลี่
กัปตันว่าไง
อืม อืมไม่ว่าไงอะ ในเมืองเป็นไงบ้าง
เกิดอะไรขึ้น
เหมือนอยู่ๆพวกบิยอนเขาก็ตามมาทุกที่น่ะ
เจอริกไหม
โอเคชิบหายละ
คุณอยู่ไหน
เอ่ออยู่ มารีนาไดรฟ์ไซนีชอ
ส่งพิกัดมา
โอเค
ไปไหน
มีอะไรชาว
เอ่อคุณวิยอนเขา message มาหาฉันอะ
แล้ว
แต่ฉันยังไม่ได้อ่านเขา message มาว่า เรามีเรื่องต้องคุยกัน เอ่ออย่างน้อยฉันก็ทิ้งดอกไม้ เอาไว้ต้อนรับผอที่จะมาทำงานต่อฉันแล้วแหละเออฉันไปหลบดีกว่า
ใจเย็นๆคุณชาว ใจเย็นคุณชาว
เออ เออฉันเออ
เออคือคุณบิยอนเขารู้ว่า คุณชาว
เขาเห็นผมน่ะ
น่ะ
เขาเห็นผมแล้วล่ะเขารู้แล้วล่ะว่าผมรู้ทุกอย่างเนี่ย
ริกนายมีเพื่อนแล้วนะ
เออใช่แล้วก็บิยอนทักมาหาฉันว่าเราไม่เรื่องต้องคุยกัน
ไม่ต้องตอบนะ
ใช่ฉันไม่ได้อ่านด้วยซ้ำอะหมายถึงว่าฉันไม่ได้กดเข้าไปอ่าน
ถ้าเขาเห็นคุณหรือเปล่ากัปตัน
เห็นทุกคนแหละแมรี่
ทุกคนน่ะ
งั้นก็ไม่ยากเลย
ทุกคน
ถ้าชาวชาวไม่โผล่ไปเป้าหมายต่อไปก็
โอ้ไม่ต้องกลัวฉันต้องโผล่ไปอยู่แล้วฉันเป็นหมอคนเดียว
นั่นแหละค่ะหลักประกันของคุณน่ะ
ก็ไม่มันไม่ใช่หลักประกันอีกต่อไปแล้วในเมื่อผอกลับมาแล้วน่ะ
อ่าก็ถูก
โอ้พระเจ้า
แถมเขายังพาหมอใหม่มาอีกคนนึงซึ่งมันเท่ากับสองคนพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ชาวนายห้ามออกไปจากที่นี่อยู่กับริก
อ่า คือแมรี่ฉันว่า เขารู้ที่อยู่แล้วล่ะคือไม่ว่ายังไงไม่ช้าก็เร็วเขาจะหาตัวริกกับฉันให้เจอ
นายต้องหาที่อื่นเข้าใจไหม
แมรี่ถึงฉันไม่กลับไปนายคิดว่าฉันไม่มีคนสำคัญหรือไง